เป็นหนี้นอกระบบโดนคุกคาม จ่ายเท่าไหร่ก็ไม่หมด รีบดูคลิปนี้เลยสำหรับคนที่เป็นหนี้นอกระบบนะครับโดนข่มขู่คุกคามสารพัดเลยนะ จ่ายเท่าไหร่ก็ไม่หมดสักที ดอกเบี้ยแพงมากยืมมาหมื่นจ่ายคืนเป็นแสนเนี่ย ก็ไม่จบแนะนำให้ดูคลิปนี้เลยนะ สวัสดีครับ ผมปันจากช่องผ่อนยืมกู้ออมนะ ก็เป็นช่องที่ทำเรื่องเกี่ยวกับสินเชื่อเป็นหลักนะครับถ้าเกิดใครสนใจเนี่ยก็สามารถกดติดตามช่องนี้เพื่ออัปเดตข้อมูลข่าวสารเกี่ยวกับเรื่องสินเชื่อได้เลยนะครับ มีทั้งช่องทาง Facebook TikTok และ YouTube นะครับ เพราะว่ารัฐบาลเนี่ยเขาตั้งเป้าหมายใหม่นะ แก้ไขปัญหาหนี้นอกระบบให้หมดไป โดยการแก้ไขปัญหาหนี้นอกระบบเนี่ยถือว่าเป็นวาระแห่งชาติเลย และเร่งด่วนด้วย บอกเผื่อมีมิจฉาชีพแฝงตัวเข้ามานะครับ การลงทะเบียนเนี้ยไม่มีค่าใช้จ่าย ไม่ต้องโอนก่อนไม่ต้องจ่ายเงินก่อนด้วยนะ ซึ่งก็ต้องไปลงทะเบียนขอรับความช่วยเหลือด้วยตัวเองที่เว็บไซต์ ดี อี บี ที ดอท ดี โอ พี เอ ดอท จี โอ ดอท ที เอช และคุณต้องมีแอปพลิเคชัน Thai ไอ ดี ติดติดตั้งไว้ก่อน และลงทะเบียนพร้อมใช้งานนะ โดยวิธีการลงทะเบียนเนี่ยให้เราเข้าไปลงทะเบียนใน Thai ไอ ดี ให้เรียบร้อยก่อน และจากนั้นเนี่ยให้เราไปเข้าเว็บไซต์ ดี อี บี ดอท ดี โอ พี เอ ดอท จี โอ ดอท ที เอช เนี่ยเพื่อไปกดลงทะเบียนต่ออีกทีหนึ่งนะครับ แต่ถ้าเกิดว่าคุณทำไม่ได้ทำออนไลน์ไม่เป็นเนี่ยคุณสามารถไปลงทะเบียนด้วยตัวเองได้ที่ที่ว่าการอำเภอนะครับ ถ้าเกิดคุณอยู่ในพื้นที่อำเภอ หรือว่าถ้าเกิดคุณอยู่ในกรุงเทพมหานครเนี่ยให้ไปลงทะเบียนได้ที่สำนักงานเขตทุกแห่ง หรือว่าโทรติดต่อช่องทางสายด่วนศูนย์ดำรงธรรม หนึ่งห้าหกเจ็ด ได้ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงแทนก็ได้นะครับ ซึ่งในการช่วยเหลือเนี่ยกระทรวงมหาดไทยจะใช้กลไกทางปกครองและอำนาจทางกฎหมายที่มีในการช่วยไกล่เกลี่ย หากกรณีใดอยู่นอกเหนืออำนาจฝ่ายปกครองจะรวบรวมข้อมูลเพื่อส่งต่อหน่วยงานที่เกี่ยวข้องต่อไปทีนะครับ ซึ่งเขาก็จะถามด้วยนะว่าเนี่ยเออเราเป็นหนี้นอกระบบเนี่ยเพราะอะไรนะก็อย่างเช่นแบบค่าใช้จ่ายทั่วไปเพื่อการลงทุนประกอบอาชีพ การต่อเติมสร้างบ้าน ค่าเทอมลูก เป็นหนี้จากการพนัน เป็นหนี้จากยาเสพติดหรืออื่นๆนะครับ ซึ่งอันนี้ผมเข้าใจเลยนะว่าเขาอะต้องการจะแก้ไขปัญหาหนี้นอกระบบแบบจริง ๆ เลยอะเพราะว่าเขาต้องการแก้ไขปัญหาที่ต้นเหตุเราด้วยทำให้เราเนี่ยต้องปรับปรุงชีวิต และก็ไม่เป็นหนี้ซ้ำอีกนะครับ และเราต้องการรับความช่วยเหลือยังไงบ้างนะครับ อย่างเช่นเนี่ยเจรจาประนอมหนี้นะให้ลดดอกเบี้ยขยายระยะเวลาชำระหนี้พักชำระหนี้หรืออื่นๆนะครับ หรือว่าเราต้องการแหล่งเงินกู้ดอกเบี้ยต่ำเพื่อชำระหนี้นอกระบบ หาอาชีพเสริมให้นะ หรือว่าอื่นๆนะครับ เราก็สามารถตอบได้เลยนะว่าเราต้องการให้เขาช่วยเหลืออะไรนะ ซึ่งเลือกได้เพียงอย่างเดียวนะครับ ผมแนะนำว่าถ้าเกิดว่าคุณจ่ายเงินไปเยอะแล้วนะครับ การเลือกประนอมหนี้น่าจะดีกว่านะ เพราะว่าดอกเบี้ยที่เราจ่ายไปเนี่ยบอกเลยว่ามันเยอะกว่ากฎหมายกำหนดไว้แน่นอนนะ แต่เราก็ต้องมีหลักฐานการจ่ายเงินให้เขาด้วยนะครับนะ อันนี้ก็สุดแล้วแต่ว่าคุณเนี่ยต้องการให้เขาช่วยยังไงช่วยอะไรนะ ซึ่งก็เป็นทางเรื่องที่ดีมากๆเลยนะสำหรับคนที่ต้องการแก้ไขปัญหาเรื่องหนี้นอกระบบนะ ใครเป็นหนี้นอกระบบเนี่ยลองติดต่อและลงทะเบียนดูได้เลยนะครับ ส่วนใครทำไม่ถูกทำไม่เป็นเนี่ยเดี๋ยวคลิปต่อไปผมจะสอนวิธีการลงทะเบียนแบบทำตามได้เลยนะครับนะ ก็อย่าลืมกดติดตามช่องนี้ได้เลยนะครับ ใครฟังถึงตรงนี้แล้วนะครับ ก็รบกวนพิมพ์นิดนึงนะครับว่าฟังจบแล้วนะครับ ให้ผมได้ชื่นใจหน่อยนะครับ ก็จะขอบคุณมากๆเลยนะ หรือว่าใครอยากสนับสนุนเพิ่มเติมเนี่ยก็สามารถกดสมัครสินเชื่อได้ที่ลิงก์ออลโลนของผมได้เลยนะครับ ก็มีสินเชื่ออยู่หลายแบบมากๆเลยนะครับ สุดท้ายนี้นะครับ ช่องนี้ไม่ได้แนะนำให้คุณกู้เงินนะครับ แต่ถ้าเกิดจะกู้เนี่ยขอให้เป็นเรื่องของการหาอาชีพใหม่ลงทุนทำธุรกิจใหม่นะครับ หรือว่าเป็นเรื่องที่ฉุกเฉินเข้าโรงพยาบาลอะไรพวกนี้เป็นเรื่องที่จำเป็นนะครับนะ ยังไงก็ขอบคุณมากๆเลยนะครับที่ดูมาถึงตรงนี้นะครับ